โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ สวัสดีชาว ROV ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ken2y นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Garena ROV กันอีกเช่นเคยนะครับผม โอ้ย ไม่ได้ทำคลิปซะนานเลยครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป 1-1 กับเพื่อนสุดที่รักของผมเองนะครับ เราจะ1-1กันด้วย Arduin นะครับผม ที่จริงก็อัดไว้แล้วแหละ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับผมไปกันเลย
ไม่ได้เล่นอันหนึ่งหนึ่งอันอีกนานแล้วด้วยเพราะกูไม่เคยจะเล่นเลย เพราะมันเป็นแท้งไงเอาลงยาก
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที
มาแล้วกูเปิดไงแล้วกูเปิดไง มาดิสัตว์มาดิ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ไม่เท่าไหร่นี่ มาดิมาดิพาสซีฟดูดเลือดนะพาสซีฟดูดเลือดนะ พาสซีฟดูดเลือดนะตานะตูม มาดิเล่นของแท้งดีมาดิ นานๆนิดหน่อย มาดิ มาดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแม่งได้ไม่เป็นไรแล้วกูไม่เคยหวั่นไง ไม่เคยหวั่นห้ามหนีวะล่ะห้ามหนีวะล่ะมาดิห้ามหนีวะล่ะ ห้ามหนีวะล่ะมาดิ ขอตึงตึงหน่อยครับน้องปั๊บปั๊บ เอาเกมนี้ลงก่อน เดี๋ยวไอเกมเมื่อกี้ไม่นับใช่ไหมเกมเมื่อกี้เนี้ย โอเคโอเคโอเค มานี่5ตัวนะตัวนี้5ตัวนะ มาดิ สวัสดีน้อง ต้ม มาดิ เอาลงยูทูบได้นะเกิดคลิปมานานนิดหน่อย จะนาทีละตัวหรือเปล่า อะไรครับอะไรครับ สู้สุดใจครับผมในป้อมก็ไม่เคยหวั่น ไม่เคยหวั่นไงประเด็นน่ะ มาแล้วอะไรครับมาดิครับ เอาคุณทำไรอะคุณเฮ้ย ทำไรอะ <laughs> แล้วก็เปิดไงตัวสุดท้ายจะปิดเกมเลยหรือเปล่าภายใน4 นาทีนี้ มาดิอีมึงเลียมืออะไรกูตอนนี้เนี่ย นะน้องเหมียว กำลังตึงอยู่ไง เอาพลังแห่งเงินนำไงน้องมันรู้จักว่า อุ้ยอุ้ยเอฟเอตกกระตุกกระตุกคลิปไม่เคยลื่น เอาเดือดเอาเดือดเอารอบนี้เดือดไงเอาดิเอารอบนี้เดือดเอา เฮ้ยหนีทำไมอ่ะเฮ้ยโอ้โห กำลังเยอะกว่า อะไรครับอะไรครับอะไครับมาดิแล้วใส่กันอย่างนัวเนียไง นัวเนียไง อ้าวเจ็บอ้าวเฮ้ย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 ปั๊บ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 ของพี่ครับน้อง <laughs> อ้าวอ้าวพลาดแล้วพลาดแล้วอย่างนี้พลาดแล้วไงแล้วพลาดแล้วไง ไปไหนอะไปไหนอะน้องไปไหนอะน้อง ตูมเรียบร้อยฮะจบเกมครับพี่น้อง ขอโอกาสไหม โอเคขออีกตัวหนึ่งโอเคโอเคไม่มีปัญหากูเปิดไงมาดิ มาดิ มาดิต่อให้มีของ damage แล้วไงวะ มาดิ มาดิเก็บเลือดได้นะไม่มีปัญหาไม่หวั่นอยู่แล้วไง มาดิ มาดิ เจอเจอเจอไง แล้วเจอไง มาดิห้ามหนีนะเว้ย เอาดิ เอาดิ เฮ้ยหนีโอ้โห ไม่คุณก็ไปอ่านอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรา1-1รอ มาดิเอาคุณได้ดับแดงนะได้เหมือนกูแรงขึ้นแล้วมาดิ อาบน้ำมาให้เรียบร้อยครับผม ไม่พลังแห่งดาบแดงไง อย่าหนีนะห้ามหนีนะมาดิ <laughs> มาดิเฮ้ยไม่ตายหรอกวันเนี้ย มึงกระตุกหาใส่พี่ทำไมน้อง เอาต่อให้เก็บเลือดเก็บเลือดห้ามหนีนะเอาดิเอาดิมา คิดมันตีไม่แตกหรอกมันตีเบาไอ้เหี้ย อ๋อตัง ก็มาดิวะ เฮ้ยขาคานเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะคานไปสุดนาทีแล้วคิดได้อยู่ได้เลย เอาไม่ได้ออกต่อเรื่องผมยังมี passive อดูดเลือดได้ด้วยครับคุณไม่รู้หรอคุณเล่นอดูภาษาอะไรลูกรักโอ้โหแล้วบอกเป็นลูกรักแต่ไม่รู้ passive ตัวลูกรักตัวเอง มันดูดเลือดไง อย่าหนีนะอย่าหนีนะลูกผู้ชายน่ะเขาบวกกันไม่เคยหนี เขาบวกกันไม่เคยหนีไงไม่เคยหนีไงตู้ม ลาก่อนครับผม10 นาทีวันนี้ <laughs> เใช่ จบเกมครับผมจบไปที่สกอร์6-0 ตึงๆ ไม่รู้เอลสุกูมีตัวอยู่ซื้อมาละ ใช้เหรียญซื้อมา เอาคลิปนี้ลงด้วยลง YouTube ด้วยไอ้เหี้ย
มึงไปเจอกันอันนี้ของกูมา
เดี๋ยวลง YouTube เลยลง YouTube แต่ดูว่ารายละเอียดประมาณนี้ครับผมนี่ฮะของไอเทมแล้วก็สกอร์6-0แบบตึงๆครับผม โคตรเอาเรื่อง
โอเคครับผมก็เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับคลิป 1-1 Arduin ในวันนี้นะฮะ เล่นกันประมาณ 5 ตัวครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่เห็นในคลิปที่ดูมาก่อนหน้านี้ครับผม ทางเพื่อนผมได้ต่อรองไว้ แบบว่าขอโอกาสอีกหนึ่งก็เลยเป็น 6 ตัวนะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับดูแล้วสนุกกันหรือเปล่าถ้าดูแล้วสนุกแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแล้วเลือกเป็นทั้งหมด ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนใหม่ๆเวลาลงคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าชอบก็นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม